สวัสดีครับพี่โอนิติเทพคุณคำโอเคนิติเทพโอเคแฟนคลับครับคลิปนี้พี่โออยู่ที่เมเจอร์รัชโยธินนะครับจะมาคุยเรื่องเต่านินจาครับชื่อภาษาอังกฤษว่า Teenage Mutant Ninja Turtles มีคำขยายว่า Mutant Mayhem ด้วยนะครับ Mayhem ตัวนี้มันแปลว่าการทำร้ายร่างกายก็คือเต่านินจาตอนนี้จะเป็นตอนที่ถูกทำร้ายซึ่งจริงๆเขาก็ถูกทำร้ายมาตลอดอยู่แล้วนะชื่อภาษาไทยชื่อว่าโกลาหลกลายพันธุ์ก็เป็นเรื่องของมนุษย์กลายพันธุ์ไม่ใช่มนุษย์สิเขาเป็นเต่านะครับก็เป็นเต่ากลายพันธุ์นอกจากเต่าแล้วก็ยังมีคุณพ่อที่เป็นหนูด้วยนะครับหนูท่อซึ่งหนูท่อตัวนี้เวอร์ชั่นนี้ได้แจ็คกี้ชานหรือเฉินหลงมาให้เสียงพากย์ด้วยนะครับ นักพากย์ที่ดังๆในเรื่องนี้มีกันตั้งหลายคนเท่าที่พี่โอจำได้นะมีเฉินหลงหรือแจ็คกี้ชานพากย์เป็นพ่อพ่อเลี้ยงพ่อบุญธรรมก็คือเป็นหนูท่อนี่แหละที่เลี้ยงดูน้องเต่าสี่ตัวนี้ตั้งแต่ยังเด็กนะครับตั้งแต่ที่ได้รับสารที่ทำให้กลายพันธุ์แล้วก็ มีพัฒนาการที่เหนือกว่าสัตว์โดยทั่วไปนะครับแล้วก็มีพอลรัต มีจอห์นซีนามี ใครอีก สองสามคนเซธโรแกนนะครับแล้วก็อีกหลายๆคนพี่โอจำไม่ได้ละส่วนน้องเต่าทั้งสี่เนี่ยเป็นเด็กๆทั้งนั้นเลยครับเด็กๆอายุระหว่าง สิบสี่ถึงสิบเจ็ด โดยประมาณนะครับเห็นเขาว่าอย่างนั้นแล้วก็บางคนในขณะที่พากย์เสียงเนี่ยเรื่องนี้ใช้เวลา บันทึกเสียงไม่นานนะครับเขาบอกว่าพูดพูดพูดไปพากพากไปก็มีบางคนเสียงแตกในขณะที่กำลังพากย์คือนักพากย์ทุกคนที่เป็นเต่าสี่ตัวนี้อยู่ในวัยทีนทั้งหมดนะครับทีนของจริงเลยเวอร์ชันนี้เป็นแอนิเมชันเวอร์ชันที่รู้สึกจะสี่หรือห้าแล้วนะครับถ้าพี่โอจำไม่ผิดก่อนหน้านี้ก็มีคนแสดงอยู่สองเวอร์ชันพี่โอโตทันที่ได้ดูเวอร์ชันคนแสดงนะครับแต่ตอนเด็กๆพี่โอไม่ได้ดูเต่านินจาก็เพิ่งจะมาดูเวอร์ชันแอนิเมชันครั้งนี้เป็นครั้งแรกและพี่โอก็ชอบมากเลยนะครับเขาว่ากันว่าเวอร์ชั่นนี้มีคะแนนสูงสุดในเว็บมะเขือและ ไอ เอ็ม ดี บี สูงกว่าทุกๆเวอร์ชั่นที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นแอนิเมชันหรือคนแสดงนะครับคะแนนในเว็บมะเขือได้สูงถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากนักวิจารณ์ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จากคนดูแล้วก็ใน ไอ เอ็ม ดี บี นั้นได้ เจ็ดจุดห้า เต็ม สิบ โดยเฉลี่ยจากคนดูแล้วก็ได้ เจ็ดสิบสี่ เต็มร้อยจากนักวิจารณ์สูงมากครับส่วนรายได้เรื่องนี้ไม่ได้ลงทุนมากมายลงทุนไปเพียงแค่ เจ็ดสิบ ล้านเท่านั้น ดูเหมือนว่าเขามีวิธีลดต้นทุนค่อนข้างเยอะนะครับก็อย่างน้อยนักแสดงที่มาพากย์เสียงเป็นเด็กเนี่ยก็เป็นเด็กจริงๆก็คือค่าตัวไม่เท่าไหร่วิธีการพากย์เสียงของเรื่องนี้เขาว่ากันว่า ใช้วิธีพากย์กันเป็นหมู่คณะนะครับ บางฉากบางตอนเนี่ยบางช่วงเวลามีนักพากย์อยู่ในห้องพากย์เดียวกันถึงเจ็ดคน ไม่เหมือนกับแอนิเมชันเรื่องอื่นที่นักพากย์แต่ละคนอยู่คนละทิศคนละทาง อาจจะอยู่คนละห้องอัดหรือมาพากย์เสียงเป็นตัวละครแต่ละตัวคนละช่วงเวลากัน อันนั้นจะเป็นแบบสคริปต์ตายตัวนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยมันจะได้บรรยากาศของความสดจริงๆ มี noise มีเสียงที่วุ่นวายจริงๆ มีลักษณะที่เป็นธรรมชาติสุดๆ แบบนี้พี่โอคิดว่าน่าจะเป็นการพากย์ก่อนที่จะเป็นการวาดแอนิเมชันการ์ตูนทีหลังนะครับ เหมือนกับที่พี่โอเคยไปพากย์เสียงในเกมอารยา อันนั้นพี่โอก็พากย์เสียงก่อนแล้วภาพตามมาทีหลัง ก็เหมือนกับว่าเอาเสียงของเราไปสร้างภาพ ไม่ใช่ว่ามีภาพก่อนแล้วให้นักแสดงแต่ละคนมาพากย์ตามเสียง อันนี้เป็นความเข้าใจของตัวเองนะ เพราะว่าข้อมูลเท่าที่พี่โออ่านคร่าวๆเนี่ยมันก็ไม่สามารถระบุได้ครบว่ารายละเอียดจริงๆเป็นยังไงนะครับ เรื่องนี้ลงทุนไป เจ็ดสิบ ล้านก็จริง แต่ว่าตอนนี้ทำรายได้ในประเทศที่ออกฉายยังฉายไม่ครบนะครับ ทำรายได้ไปแล้ว หนึ่งร้อยสอง ล้านเหรียญสหรัฐในขณะที่พี่โอพูดอยู่นี้ ก็ในประเทศไทยยังไม่เข้าเลย ประเทศไทยจะเข้าฉายประมาณวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ ที่จะถึงนี้นะครับ แต่ว่าในวันพุธที่ สิบหกที่ผ่านมาเนี่ยทางค่าย ยู ไอ พี ประเทศไทยซึ่งเป็นผู้จัดจำหน่ายเต่านินจาทุกภาค เขาจัดรอบสื่อที่ เอส เอฟ Cinema มาบุญครองนะครับ แล้วก็ในรอบสื่อนี้ก็มีการเลี้ยงพิซซ่าซึ่งเป็นของโปรดของน้องเต่าทั้งหลายด้วย พี่โอก็เลยพูดคลิปนี้ไม่ใช่สิ พี่โอพูดคลิปนี้ด้วยความยุติธรรมนะครับ ไม่ลำเอียงไม่อวยใดๆทั้งสิ้น คะแนนของพี่โอที่จะให้เรื่องนี้โดยที่ไม่เกี่ยวกับการ เขาที่เขาเลี้ยงพิซซ่าเนี่ย พี่โอให้คะแนนได้ถึง เก้า เต็ม สิบ เพราะถ้าพี่โออวยหรือพี่โอเอาใจทางค่ายหนังที่เขาเลี้ยงดูปูเสื่ออย่างดีและให้ที่นั่งอย่างดีในการดูเรื่องนี้นะครับ พี่โอก็คงจะให้เรื่องนี้ สิบ เต็มไปแล้ว มันมีส่วนที่พี่โอยังไม่ค่อยชอบเหมือนดูเต่านินจาเรื่องอื่นๆน่ะ ก็คือน้องทั้งสี่คนนี้ เอ่อ มีลีโอนาร์โด ราฟาเอล ดอนเนต ดอนาเทโล แล้วก็ไมเคิลแองเจโล ใช่ไหม สี่คนนี้พี่โอยังแยก character ไม่ออก มีออกสองคนก็คือราฟาเอลเนี่ยจะเป็นคนดุ เอ่อ ราฟาเอลนี่รู้สึกว่าจะ มีผ้าคาดตาสีฟ้านะครับ แล้วก็ของลีโอนาร์โด ลีโอนาร์โดสีสีฟ้า ราฟาเอลสีเขียวเนี่ยเห็นไหม แค่นี้พี่โอก็ยังจำไม่ได้แล้ว แสดงว่า character ของเขาเนี่ยมันไม่ชัดเจนถึงขนาดว่าต้องเอาผ้าคาดตามาทำให้แต่ละคนมี character มีชื่อที่แตกต่างกัน เพราะว่าทุกคนเนี่ยใส่ผ้าคาดตาหมดแม้แต่ในเวลานอนก็ใส่นะครับ ก็มีแค่ตอนท้ายเท่านั้น อ้าว พี่โอหลุด spoil ไปแล้วนะครับ ที่เขาไม่ใส่ผ้าคาดตา เพราะใช้ชีวิตอย่างคนธรรมดา ซึ่งถ้าเขาจะปกปิดตัวตนเนี่ย เขาปกปิดตอนที่ออกจากท่อก็ได้ ตอนอยู่ในท่อก็ไม่เห็นจำเป็นจะต้องที่ปกปิดกับพวกเดียวกันเลยนะครับ ในเรื่องนี้ ชื่อภาษาไทยว่าโกลาหลกลายพันธุ์เนี่ย มันก็ไม่ได้กล่าวถึงพวกเขาทั้งหลาย แต่จะหมายถึงคนที่เขาจะต้องต่อกรด้วยนะครับ ตอนแรกเขาบอกว่าคนร้ายจะเป็นเทรดเดอร์ซึ่งเป็นคนร้ายยอดนิยม แต่ว่าภาคนี้ก็มียังไงพี่โอไม่พูดถึงกันแล้วกัน แต่คนร้ายเป็นซูเปอร์ฟลายนะครับ รู้สึกว่าจะปรากฏในตัวอย่างแล้วอ้อ Ice Cube ครับ พี่โอนึกชื่อออกแล้ว Ice Cube ก็เป็นดาราดังมาเป็นซูเปอร์ซูเปอร์ฟลายเป็นตัวร้ายในเรื่อง เพื่อให้เข้ากันกับ คอนเซปต์ของเรื่องนี้นะครับ เพราะว่าเรื่องนี้จะกล่าวถึงตัวที่กลายพันธุ์ล้วนๆกลายพันธุ์จากน้ำยาเดียวกันของศาสตราจารย์ที่เป็นผู้คิดค้น แล้วแต่ละคนก็ไปอยู่กันคนละฝักคนละฝ่าย ฝ่ายนี้ก็มีคุณพ่อกับคุณพ่อหนูกับลูกเต่า และอีกฝ่ายหนึ่งก็เป็นสัตว์อื่นๆที่เหลือนะครับ หนังสนุกมาก สนุกตรงที่มีมุกล้อเลียนเพลงล้อเลียนหนังดังๆมากมายนะครับ พี่โอชอบ มาก มี <laughs> ล้อเลียนกระทั่งอเวนเจอร์ล้อเลียนบาร์ในตัวอย่างเราจะเห็นล้อเลียนบาร์บี้แต่ในภาพยนตร์เราไม่เห็นนะครับ เราสามารถดูเรื่องนี้ได้สนุกจนถึง end credit เลยมี end credit แถมท้ายตัวหนึ่งซึ่งเป็นตอนที่สำคัญมากนะครับ คิดว่าคุณผู้ชมก็น่าจะอยู่ดูให้จบหนังเรื่องนี้ไม่ได้ยาวอะไร ความยาวเพียงแค่ หนึ่งชั่วโมง สามสิบเก้า นาทีเท่านั้นนะครับ อยู่ถึง end credit ก็ได้ รับรองว่าสนุกแน่นอน จัดอยู่ในประเภท แอนิเมชัน แอคชั่น แอดเวนเจอร์ แฟมิลี่ แฟนตาซี ไซไฟ คอมเมดี้ นะครับ ก็เป็นหนังทั้งบู๊ ทั้งผจญภัย ทั้ง จินตนาการ ทั้ง ครอบครัวดูได้ แล้วก็เป็นแอนิเมชันก็คือเป็นภาพวาดการ์ตูนเคลื่อนไหวนี่แหละ ลายเส้นพี่โอว่าออกจากคล้ายๆกับ Spider-Man ซึ่งเขาก็ Spider-Man มันอยู่ค่าย Sony นะ แต่อันนี้เป็นค่าย Universal นะครับ ก็คล้ายๆกันตรงที่เขา มีอะไรล้ำๆเหมือนกันนะพี่โอว่ามันดูแล้ว รู้สึกว่ามันเหมือนการ์ตูนที่เราดูเป็นเล่มๆแล้วมันมันเคลื่อนไหวมีชีวิตชีวาได้นะครับ อันนี้พี่โอชอบมาก แล้วก็มุกต่างๆในเรื่องนี้ ก็พัฒนาขึ้นจากเวอร์ชั่นก่อนๆ ไม่มีการเล่นมุกบูลลี่แล้วนะครับ แต่ว่าเป็นมุกตลกการกระทำมากกว่า คือจะไม่มีใครว่าอ้วน ไม่มีใครดำ ไม่มีใครขี้เหร่แล้ว ทุกคนมีสถานะเท่ากันหมด เพียงแต่จะล้อเล่นล้อเลียนในการกระทำจะบูลลี่เรื่องความตลกความเปิ่นอะไรแบบนั้นมากกว่า ซึ่งตรงนี้ก็เป็นจุดที่ถือว่าทันสมัยของเรื่อง มีมุกล้อเลียนหนังมากมายที่ไปชมในเรื่องเอง พี่โอไม่อยากจะยกตัวอย่างให้เสียอรรถรสนะครับ ส่วนเพลงเนี่ยพี่โออาจจะยกตัวอย่างได้นิดนึง คือเพลงที่พี่โอชอบมากอยู่ในหนังเรื่องนี้แล้วปรากฏในจุดที่ดีมากคือเพลง What's Up ของ โฟร์ Non Blondes ครับ ไปดูให้ได้แล้วจะเห็นว่าเพลงนี้มันสนุกจริงๆ อยู่ในช่วงที่สนุกมาก น้องที่แสดงเป็นเอพริลก็ดีนะครับ มีอีกหลายสิ่งหลายอย่างในเรื่องนี้ที่ถูกใจพี่โอถึงขั้นให้คะแนนได้สูงขนาดนี้ ก็อยากจะเชื้อเชิญชักชวนทุกคนให้มาดูกันครับ เต่านินจา เป็นชื่อภาษาไทยที่ถูกต้องนะครับ หลายๆคนเขาติดคำว่านินจาเต่า รู้สึกว่าในเวอร์ชั่นแรกสุดเลยเนี่ย มันจะใช้คำว่านินจาเต่า ซึ่งถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ Ninja Turtles แปลเป็นภาษาไทยจะต้องสลับกันนะครับ ก็ต้องเป็นเต่านินจา คือเต่าที่เป็นนินจา ว่านินจาที่เป็นเต่ามันก็มันก็เหมือนกันนะ ก็ไม่เป็นไรหรอก ถ้าจะเรียกผิด เพราะทุกคนก็เข้าใจตรงกันนะครับ ถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ ขอบคุณ Universal เอ่อ ยู ไอ พี นะครับ ขอบคุณ Major Cineplex ด้วย ขอบคุณ เอส เอฟ Cinema ด้วยที่ ให้สถานที่ชมรอบสื่อ แล้วก็ Major สถานที่ทำคลิปนะครับ แล้วก็ Universal ยู ไอ พี เป็นผู้จัดงานรอบสื่อ และเลี้ยงอาหารเลี้ยงดูปูเสื่อสื่อมวลชนอย่างดีครับ พบกันในคลิปอื่นๆ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ